สวัสดีค่ะ กับข้าวบ้านๆ อาหารเมืองๆ กับเมนูนี้แกงผักปังใส่ปลาทูนะคะ ส่วนผสมก็จะมีผักปัง ปลาทู พริกแกง ขั้นตอนพริกแกงไม่ได้โขลกให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรมั่ง ตั้งหม้อ รอน้ำเดือดนิดนึงแล้วก็ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้อะลงไปได้เลย
ใส่พริกแกงลงไป
นี่ พริกแกงเรา พริกแกงเราก็จะมีหอมแดง กระเทียม
รอให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ปลาทูนะคะ
ตะไคร้ พริก แล้วก็กะปินิดหน่อยนะคะ เพิ่มความนัว
รอน้ำมันเดือดสักแป๊บนึงก่อน
ให้กับน้ำแกงเรา
น้ำเดือดแล้วใส่ปลาทูลงไป
รอให้น้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ
ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านิดนึง
ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อย เกลือนิดนึง
เกลือหน่อยนึง
เกลือไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเราใส่กะปิไปบ้างแล้ว แล้วก็ปลาร้าอีกเดี๋ยวมันจะเค็ม คนให้เข้ากัน
ข้นมากเปื่อยเร็วมาก
รอสักพักหนึ่งให้ปลาทูมันสุก แต่จริงๆแล้วปลาทูมันก็สุกแล้วค่ะ
ตักใส่
แล้วก็ใส่ผักลงไปได้เลย ตามด้วยมะเขือเทศ ใครที่ชอบหรือไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ มะเขือเทศ แต่ถ้าใส่มันก็จะมีความเปรี้ยวของมะเขือเทศนิดหน่อย เพราะว่าผักปังมันลื่น คนๆให้เข้ากันนะคะ รอให้สุก นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เสร็จแล้ว ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะคะ